สีนะครับ เบิกใหม่หมด ทุกอย่างจะเบิกใหม่หมด เบิกปั๊มเดิมมาใส่เลยคันนี้เน้นเดิมจริงนะครับ จานเดิม ปั๊มล่างเดิม เปลือกนอกทุกอย่างเบิกหมดนะครับ ไฟหน้านะครับ เบิกคันนี้ไฮไลท์มันไม่ละ ซึ่งแต่ก่อนคนไม่ค่อยได้เก็บไว้ มันเป็นตะกร้าตรงรุ่นของไฟเลี้ยวบังลม สวัสดีครับน้องๆนะฮะช่วงนี้กระแสเวฟร้อยยี่สิบห้าบังลมมาดีจริง มันไม่ใช่แค่ช่วงนี้นะที่ยิมว่านะมันมาตลอดแหละร้อยยี่สิบห้าบังลมนะครับตอนนี้ดูแล้วจากกระแสที่ไปขี่เล่นการกินข้าวไปทริปอย่างเงี้ยนะครับกระแสดีไม่มีตกนะครับร้อยยี่สิบห้าบังลมนะครับเดี๋ยววันนี้พี่ยิมจะพามาดูนะครับน้องๆถามมาเยอะว่าจะไปแนวไหนจะแต่งแนวไหนอะไรประมาณเนี้ยครับแต่ร้อยยี่สิบห้าบังลมตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นแนวแนวตลอเนาะซิ่งซิ่งไม่ค่อยมีแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับ มีอยู่สองคันนะครับ ที่พี่ยิมทำไว้นะครับ ก็จะมีสไตล์เก็บเดิมๆ clean ๆเลยนะครับ กับแนวตลอนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม นะครับผมเรามาดูคันแรกกันนะครับบังลมนะครับ คันนี้จะเป็นแนวแบบเก็บเดิมนะครับ เก็บเดิมเลยนะครับ พยายามให้มันเป็นเดิมๆนะครับ แต่ว่าเรามาดูรายละเอียดกันว่ายังไงนะครับ ก็เริ่มจากชุดสีนะครับ เบิกใบหมดนะครับ ข้างหน้านะครับผม ไฟหน้านะครับ <coughs> ทุกอย่างจะเบิกใหม่หมดนะครับคันนี้จะเป็นพวกไล่น็อตนะครับ น็อตก็จะเป็นน็อตเลสนะครับ งานนคมบ้างงานกึ่งมือบ้างสลับกันไปนะครับคันนี้นะครับ ส่วนพวกนี้ครับระบบเบรกเบิกปั๊มเดิมมาใส่เลยคันนี้เน้นเดิมจริงนะครับ จานเดิมปั๊มล่างเดิม แต่ล้อก็ยังคงเป็น ดี ไอ ดี อยู่นะครับ ใช้เป็น ดี ไอ ดี รัดด้วยยาง Pirelli นะครับ Pirelli นะครับ นะครับยาง Pirelli นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับข้างหน้านะครับ ก็มาดูชุดสีนะครับ <coughs> ชุดสีแล้วก็เบิกใหม่ทั้งคันนะครับ เบิกใหม่ทั้งคันเลยนะครับ เครื่องเนี่ยมีการทำใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่ทุกอย่างในเครื่องนะครับ restore มันใหม่หมดเลยนะครับเซตใหม่หมดนะครับ แล้วก็ท่อเราก็เอาไปเดินใหม่นะครับ เดินท่อใหม่เป็นคอเลสนะครับผม เนี่ยชุดนี้ก็เบิกใหม่หมดนะครับ ฝาทั้งสองฝั่งนะครับผม นะครับ ใหม่เลยนะครับ เบิกหมดนะครับสวงสวิตช์ นะครับ พวกนี้จะเบิกมาหมดนะครับ สติกเกอร์นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็มาดูใต้เบาะนะครับ เนี่ย ถังน้ำมันนะครับ ฝาถัง นะครับ เบิกกันตรงกันตกนะครับ ยูบล็อกนะครับเบาะ นะครับ เน้นเบิกครับอันนี้เน้นเบิกนะครับทรงเนี่ยเดิมเลยแม้กระทั่งโช้คหลังเนี่ยนะฮะก็ยังเป็นโช้คเดิมแท้เบิกนะครับ แต่ว่าพักเท้าเนี่ยเราก็อ่ะให้มัน ซิ่งๆหน่อย นะครับผม คันนี้ก็จะดู clean clean นะครับ clean clean ขับไปเข้าด่านตำรวจไม่จับแน่นอนสบายใจนะครับประสงค์ภาษีถ้าไม่ขาดได้เลยนะครับใครสนใจแนวนี้ก็ทักมาทางเพจร้านได้นะครับทักมาทางเพจร้านได้ว่าเฮ้ย ผมหาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบังลมมาอยากได้แนวเนี้ยขี่ clean clean เดิมๆนะครับที่ร้านก็ยินดีจัดการให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกคันหนึ่งนะครับมาดูอีกคันหนึ่ง ครับเรามาดูอีกคันหนึ่งนะครับเมื่อกี้เราไปดูแนว clean clean เดิมๆไปแล้วนะฮะคันนี้ก็จะเป็นแนวตลอนะครับมีกระจกหลังมีอะไรครบทุกอย่างเข้าด่านสบายใจนะครับผมเหมือนเดิมนะครับเริ่มจากเปลือกนอกทุกอย่างเบิกหมดนะครับเบิกหมดไฟหน้านะครับเบิกนะครับคันนี้ไฮไลท์มันมาอยู่ตรงนี้ละซึ่งแต่ก่อนคนไม่ค่อยได้เก็บไว้มันเป็นตะกร้าตรงรุ่นของไฟเลี้ยวบังลมนะครับมันจะเล็กลึก นะครับมันจะเล็กและลึกเห็นนะฮะ ไอของคันนู้นมันจะเป็นรุ่นใหม่ละซึ่งจะเป็นตะกร้าฮอนด้าแต่ตัวเนี้ยมันจะตรงรุ่นบังลม นะครับเหลือใบสุดท้ายแล้วพี่ยิมก็มาใส่ รถนะครับ <coughs> อ่าก็มาไล่จากข้างบนนะครับคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับปั๊มนะครับปักข้างก้านเหรียญนะครับนี่ปรับได้นะครับ นะครับ <coughs> ฝาก็ กระปุกชานะครับฝาก็เป็นเดโทน่านะครับสีเขียวให้มันกลมกลืนกับสีรถกระจกเป็นนาโปเลียนนะครับของแท้นะครับนาโปเลียนแท้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดล่างนะครับปั๊มเป็น แปดจุดหนึ่ง ตัวแรกนะครับที่เขาหาหากันนะนะครับ แปดจุดหนึ่ง ตัวแรกนะครับสายก็ใช้เป็นสวิปนะครับ แล้วก็ตัวรัดสายนะครับ เป็นงานกลึง ส่วนจานนะครับนี่นะฮะก็จะเป็นหมุดเยอะๆนะฮะแนวเรียบแต่ซิ่งนะครับล้อก็จะเป็นตัวโมลาดนะครับหนึ่งสองของแท้ดูง่ายนะครับรางน้ำนะครับ รัดด้วยยางแบตแลกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าอ่าแล้วก็ตั้งกันสะบัดนะครับสกอต นะครับ นี่ใช้งานได้จริงนะครับกันสะบัดแท้นะครับผม นะครับส่วนอื่นอย่างอื่นก็เหมือนกันครับเบาะเบิร์ดนะครับนะครับข้างใต้ก็เก็บน็อตเก็บอะไรนะครับฝาน้ำมันก็นะครับแนวซิ่งๆที่ร้านมีขายนะครับผม นี่นะฮะ เบาะเบิร์กนะครับผม โช้คหลังเป็นโอลินนะครับ ส่งไปทำใหม่นะครับด้วยพี่กิมพระรามสามนะครับผม ไปเซ็ตน้ำมันใหม่อะไรให้มันนิ่มหน่อยนะครับ แล้วก็ชุดหลังก็จะเป็นโมลาดเหมือนเดิมนะครับหนึ่งสองนะครับ รัดด้วยยางแบตแลกนะครับ ส่วนท่อก็จะเป็นกู่มหาชัยคันนี้ก็แอบหมกเครื่องนะครับเครื่องคันนี้จะเป็นห้าเก้าชักสามนะครับก็เผื่อโดนดันอะไรอย่างนี้นะประมาณนี้เนี่ยไม่ได้สตาร์ทนานนะครับ <laughs> รถพี่ยิมจะเน้นจอดนะฮะ วันนี้ไม่ได้สตาร์ทเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย ครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องโมนะครับ กล่องเป็นของรุ่นประวานนะครับ เป็นกล่องประวานนะครับ มาโมเป็นกล่องเดิม remap นะ ไม่ได้ไม่ได้ใช้กล่องพ่วงนะครับ ก็ใครสนใจ remap ก็เราก็ทำรุ่นนี้ให้ได้นะครับ จะแปลงกล่องให้ได้ ยังไงก็ฝากติดตามเพจร้านด้วยนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube YIMRACING ด้วยนะครับผมงานอะไรดีๆยังไง เดี๋ยวเราจะมานำเสนอใหม่กันอีกทีหนึ่งเนาะสำหรับเรื่องจะแต่งรถจะจัดสภาพนะครับ จะจัดสภาพจะแต่งซิ่งแนวไหนอะไรยังไงนะครับ ทักมาคุยกันนะครับผม ยังไงก็วันนี้พี่ยิมขอตัวก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ